ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ กฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เล่มที่สอง เขียนโดยทอเลียงพิบูลย์ เรื่องที่สิบสาม ความดีที่เป็นมงคล วันหนึ่ง ข้าพเจ้ากำลังนั่งทำงาน ถ้าข้าพเจ้าจำไม่ผิดดูเหมือนจะเป็นเดือนเมษายน มองดูนาฬิกาก็เห็นว่าใกล้เพลเข้าไปแล้ว จึงอยากจะเร่งมือให้งานเสร็จเรียบร้อยก่อนเที่ยง เวลาบ่ายจะได้มีเวลาพักผ่อน ทันใดนั้นข้าพเจ้าก็มองเห็นเพื่อนผู้หนึ่งกำลังเดินเข้ามาหา แต่งกายไม่ค่อยจะเรียบร้อยและดูยับเยิน เหมือนว่าเกิดการต่อสู้ล้มลุกคลุกคลานมาเช่นนั้น แต่ใจคิดว่าคงจะไม่มีเหตุเช่นนั้นเกิดขึ้นแน่ เพราะเพื่อนผู้นี้เป็นคนรักสงบและมีนิสัยดี ตั้งแต่คบกันมาข้าพเจ้าก็มองเห็นแต่ความสุภาพเรียบร้อย จิตใจก็มีแต่ความเมตตากรุณา คงจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งจึงทำให้มีสภาพเช่นนี้ เรื่องการชกต่อยทะเลาะวิวาทรับรองได้ว่าคงไม่มีแน่ เมื่อข้าพเจ้าเชิญให้นั่งแล้วก็เรียกเด็กเอาน้ำอัดลมมาให้ดื่ม แทนที่ข้าพเจ้าจะเป็นฝ่ายถาม แกกลับถามข้าพเจ้าว่า คุณรู้ไหมว่าผมทำไมมีสภาพเช่นนี้ ข้าพเจ้าบอกว่าสงสัยเหมือนกัน กำลังจะถามอยู่แล้ว แต่แทนที่แกจะตอบ แกกลับบอกว่า ประเดี๋ยวขอให้ผมเข้าไปทำความสะอาดในห้องน้ำก่อน แล้วจะเล่าให้ฟัง ข้าพเจ้าจึงนั่งทำงานต่อไป จนแกออกจากห้องน้ำมานั่งดื่มน้ำอัดลม ข้าพเจ้าจึงเงยหน้าขึ้นพูดว่า ไง เป็นอย่างไร มาอย่างไร ถึงมีสภาพเหมือนหนุมานคลุกฝุ่นเช่นนี้ ลองเล่าให้ฟังสิ แกก็เริ่มเล่าว่า คืออย่างนี้ ผมได้มีโอกาสพักร้อนสองอาทิตย์ แต่ไม่ได้ไปไหน หมายถึงไปตากอากาศ เมื่อตอนสายวันนี้ตั้งใจจะมาสนทนากับคุณ เพราะคิดถึง ก็ขึ้นรถประจำทางที่หน้าบ้าน ซึ่งเป็นต้นทาง พอจะมีที่ว่างนั่ง ระหว่างทางรถแวะส่งคนลงบ้าง รับคนขึ้นบ้าง แต่คนลงน้อยกว่าคนขึ้น คนก็ออกจะมากขึ้นตามลำดับ ไม่ช้าคนที่ขึ้นมาภายหลังไม่มีที่นั่ง ในจำนวนผู้โดยสารมีแม่ชีสูงอายุผู้หนึ่ง ต้องยืนเพราะคนแน่น ไม่มีใครจะสละที่นั่งให้ ผมก็รู้สึกสงสารและเห็นใจผู้ที่มีทั้งอายุ ทั้งยังเป็นผู้ทรงศีล จึงลุกขึ้นเพื่อจะเชิญให้นั่ง แต่พอผมลุกขึ้นไม่ทันสุดตัว ไม่ทันเชิญให้แม่ชีนั่ง ก็มีเฒ่าแก่ผู้หนึ่ง แกรีบเบียดตัวลงไปนั่งทันที ทีนี้ผมจะทำอย่างไร นึกว่าจะโกรธเฒ่าแก่คนนั้นก็ไม่ถูก เพราะผมเองก็ไม่ชอบโกรธใคร เพราะความโกรธย่อมจะเกิดเรื่องไม่ดีไม่งามตามมาทีหลัง เรื่องเล็กๆน้อยๆก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่โตได้ มาคิดดูว่ามันเป็นความผิดของผมเองที่ไม่บอกเชิญให้แม่ชีทราบก่อน แล้วจึงลุกขึ้นให้นั่งภายหลัง ถ้าทำเช่นนี้ก็คงเรียบร้อย ไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องไปคิดอีก แต่ผมลุกขึ้นแล้วจะเชิญให้แกนั่งทีหลังนั้น เป็นความผิดของผมเองจะโทษใครไม่ได้ เพราะเฒ่าแก่คนนั้นอยู่ใกล้กว่า แกคงนึกว่าถึงจุดหมายปลายทางที่ผมจะลง ฉะนั้นพอผมลุกยังไม่ทันสุดตัว แกก็เอาก้นหย่อนไปเบียดแทนที่ผม เพราะแกกลัวคนอื่นจะแย่งนั่งเสียก่อน ตกลงผมก็ต้องมายืนเอามือเกาะราวแทนเฒ่าแก่ผู้นั้นต่อไป หันไปมองก็เห็นแกนั่งอย่างสบายใจอย่างไม่รู้ไม่ชี้ ผมไม่รู้จะทำอย่างไรก็ได้แต่นึกตำหนิตัวเองอยู่ในใจว่าเรามันเซ่อ ทำอะไรต่อไปควรจะรอบคอบและละเอียดกว่านี้ อดคิดไม่ได้ว่าคนอื่นเขาจะหันมามองเห็นผมเป็นตัวตลก ชอบห้อยโหนมากกว่าชอบนั่ง จึงอุตส่าห์สละที่นั่งให้เฒ่าแก่ผู้ที่ยังแข็งแรงผู้นี้นั่ง ผมนึกและชักจะอายอยากจะลงจากรถเดินไปดีกว่า แต่มาคิดดูทางมันก็ยังอีกไกลมาก จะปลอบตัวเองว่า เรามันคิดมากไปเอง ไม่มีใครสนใจเรา ถ้าจะคิดคงเป็นความเวทนามากกว่าที่จะยิ้มเยาะ สู้ยืนบนรถประจำทางดีกว่าเดินไปตามถนน เพราะมันถึงเร็วกว่าแน่ และไหนๆก็เสียสตางค์แล้ว คิดได้ใจก็สงบ หันไปเห็นแม่ชีแกยิ้มให้ เหมือนจะเป็นความหมายของคำพูดที่ว่า ขอบใจที่อุตส่าห์สละที่ให้ยายนั่ง แม้ยายจะไม่ได้นั่ง แต่ก็ขอขอบใจที่มีน้ำใจดีด้วย แล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรอีก รถได้แล่นไปตามเส้นทางตลอดมา พอมาถึงสี่แยกแห่งหนึ่ง ผมและผู้ที่ยืนเกาะราวต่างเซมือหลุดจากที่เกาะ ต่างล้มไม่เป็นท่า เพราะรถได้ห้ามล้ออย่างกระทันหัน เสียงยางเสียดครูดไปกับถนน คนที่ยืนเกาะราวอยู่เพลินๆบางคนก็หงายไปข้างหลัง บางคนก็ขมำไปข้างหน้า แล้วแต่ผู้ยืนจะหันหน้าไปข้างไหน ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงโครมใหญ่ รู้สึกรถสั่นสะเทือนและกำลังตะแคงจะล้มไม่ล้มแหละ แต่แล้วก็กลับทรงตัวอยู่ได้ ปรากฏว่าได้ถูกรถประจำทางอีกคันหนึ่งชนเอากลางคัน ต่างคนต่างก็เหยียบห้ามล้อไว้ ฉะนั้นพอหัวอีกคันหนึ่งวิ่งชนเข้ากลางคัน รถที่ผมโดยสารมาก็หยุดพอดี ถ้าแรงอีกหน่อยคงจะชนคว่ำ คงจะบาดเจ็บสาหัสไปตามๆกันเป็นแน่ พวกเราล้มครั้งที่สอง เพราะล้มครั้งแรกยังไม่ทันลุกขึ้นตั้งตัวได้เรียบร้อย ต่างก็กลิ้งลงไปนอนระเกะระกะซ้อนกันอยู่ในรถ ผมเองอยู่ข้างล่างแย่สักหน่อย กว่าผู้ล้มอยู่ข้างบนจะลุกขึ้นหมด ผมก็ขัดยอบไปทั้งตัว รีบลุกขึ้น ปัดฝุ่นที่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย หายยู่ยี่บ้างพอสมควร แล้วก็รีบลงจากรถมายืนดูอยู่ข้างถนน และยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เพราะยังตื่นเต้นอยู่ แล้วก็เห็นตำรวจจราจรหลายนาย บางนายก็คุมตัวคนขับไว้ และประชาชนก็เข้ามามุงดู ต่างพูดกันเซ็งแซ่และเถียงกันว่าใครผิดใครถูก เกือบจะเอาศัพท์อะไรไม่ได้ ทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงเด็กกระเป๋าร้องบอกว่า ยังมีอีกคนอยู่บนรถคนหนึ่งลุกไม่ได้ เสียงครางอยู่บนรถด้วยความเจ็บปวด ผมชะโงกไปดูบนรถเห็นคนนอนมือกุมศีรษะอยู่ ทันใดนั้นเด็กกระเป๋ากับตำรวจก็ขึ้นไป สักครู่ก็เห็นครึ่งหามครึ่งพยุงคนป่วยลงมา แกเดินไม่ไหว ตำรวจกับเด็กกระเป๋าต้องใช้บ่าแบกใต้รักแร้คนละข้าง แล้วมีผู้ชายผู้หนึ่งตรงไปยกเท้าทั้งสองข้างไม่ให้ลาก ตำรวจอีกผู้หนึ่งเข้าช่วยพยุงคอไว้ พอผมเห็นหน้าคนป่วยก็ตกตะลึง พอแกเล่ามาถึงตอนนี้ก็หยุด แสดงว่าแกเกิดตื่นเต้นขึ้นมาอีกในสิ่งที่เพิ่งผ่านมาสดๆ ข้าพเจ้าอยากรู้จึงถามว่า เป็นญาติหรือคนรู้จักใช่ไหม แกทำหน้าเศร้าและบอกว่า ไม่ใช่หรอกครับ แกคือเฒ่าแก่ที่นั่งแทนที่ผมนั่นเอง รู้สึกว่ามีอาการสาหัสมาก หลับตาไม่ได้สติ เลือดออกทางศีรษะมาก ผมเห็นตำรวจกับเด็กกระเป๋าและชายอีกผู้หนึ่งช่วยกันพยุงหาม และประคองศีรษะไว้ ขึ้นรถรับจ้างพาไปส่งโรงพยาบาลทันที ผมเห็นแม่ชีแกเดินเข้ามาใกล้ผม ยิ้มและพูดว่า คุณหมดเคราะห์หมดโศกแล้ว เพราะความดีของคุณจึงเป็นมงคลแก่ตัวเอง ผมไม่รู้จะพูดอะไรเพราะยังตื่นเต้นอยู่เพียงแต่ยกมือขึ้นไหว้รับคำ พร้อมกับพูดเพียงว่าขอบคุณครับ แล้วผมก็รีบหลบขึ้นรถสามล้อมาหาคุณนี่แหละครับ ข้าพเจ้าได้ฟังแกเล่า ข้าพเจ้าพลอยดีใจไปด้วย ความดีของเพื่อนแท้ๆ จึงได้พ้นเคราะห์มาได้ ทำให้คนอื่นที่เห็นแก่ตัวต้องไปรับเคราะห์แทน แต่ก็อดนึกตำหนิตัวเองไม่ได้ที่ดีใจที่เพื่อนพ้นเคราะห์ ส่วนคนอื่นๆจะเป็นอย่างไรช่างหัวมัน ไม่ต้องนึกถึง เพราะเราไม่รู้จักมาก่อน แต่หากว่าคนเจ็บนั้นเป็นคนรู้จักหรือญาติ จิตใจก็คงเปลี่ยนแปลงไปอีกอย่าง คนเราส่วนมากก็เป็นเช่นนี้แทบทุกคน แต่เพื่อนผู้นี้รู้สึกจะแปลกสักหน่อย แกบอกว่าเห็นอกเห็นใจเฒ่าแก่คนนั้นที่ต้องมารับเคราะห์แทนแก และบอกว่าป่านนี้พ่อแม่ลูกเมียพี่น้องรู้เรื่องคงจะร้องไห้เสียใจในเคราะห์กรรมอันนี้ไปตามๆกันเป็นแน่ แกพูดแล้วก็แสดงความเศร้ากับข้าพเจ้าว่า ผมคิดว่าควรจะไปเยี่ยมเยียนแกบ้าง เพราะแกต้องมารับเคราะห์แทนผม วันนี้เวลานี้คงนอนอยู่โรงพยาบาลกลางเป็นแน่ วันหลังผมจึงจะมารับประทานอาหารด้วย วันนี้ขอตัว ว่าแล้วแกก็รีบลาไปทันที ทำให้ข้าพเจ้าต้องงงเพราะความหุนหันของแก เนื่องจากข้าพเจ้าตั้งใจจะเลี้ยงอาหารเที่ยงเพื่อรับขวัญ แต่เพื่อนออกไปก่อนก็จนใจ นี่ก็เป็นเรื่องน่าคิดเหมือนกัน กลับมาติดตามรับฟังกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว โดยทอเลียงพิบูลย์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ